สสวัดีคขอเสียงกรีดดังใดกับคิมเซจองเเพราะมากมากเลยนะครับเมื่อตะกี้นี้ขอบคุณค่ะเด้งเพราะไหมครับชอบไหมฮะขอเสียงกรีดอีกที โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆในวันนี้นะครับเราได้มาเจอกันวันนี้แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าแฟนๆชาวไทยก็เฝ้ารอที่จะเจอคุณเซจองวันนี้เหมือนกันอยากจะทักทายแฟนๆยังไงบ้างเชิญเลยครับสวัสดีค่ะฉันเจอเซซังไทยน้มบุ๊นโน้มบุนโกูชิพัตส์ซาลังลังค่ะคิดถึงมากๆจริงๆค่ะเซซังไทย อ๋อจริงๆโอ้ย처음에들어와서เซซังเดอ์ดูนู่เนี่น้าตาเลยทีเดียวค่ะแบบต้องอั้นน้าตาไว้แล้วก็ร้องเพลง f l o w a y เมื่อกี้นะคะคิดถึงทุกคนมากเลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เป็น first fan meeting เลยนะครับกับ2 0นอเนทจะครับเซจองเซซัด่นั่นเองถือว่าเป็นการ tour Asia นแล้วก็วันนี้ ได้มาอยู่ที่นี่แล้วกับประเทศไทยแล้วก็เซซังชาวไทยทุกๆคนนะครับและที่สําคัญเลยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้มาเจอแฟนๆชาวไทยซึ่งถือว่าเป็นเป็นความตั้งใจของคุณเซจองด้วยเจอปุ๊บอยากจะมีความในใจอะไรบอกเซซังไทยเริ่มต้นสักนิดหนึ่งก่อนไหมครับมีไหมกูเข้ากูจะเปิมาเดียสิ่งที่อยากจะพูดเหรอคะอืมอืมอััรักนะคะ 아, 나 강. 너무 사랑하고, 어, 아, 근데 진짜. 계속 아까 했던 말 그대로인 것 같아요. 너무 보고 싶었고 사랑하고 이 말을 진심으로 눈 보고 전해 주고 싶었어요. 이렇게 볼 일이 너무 없다 보니까 항상 멀리서 이렇게 응원해 주시는 것만 따로 봤잖아요. 근데 이렇게 직접 마주하게 되니까 속이 막 뜨겁고 뭔가 울컥울컥 울컥 하는 게 계속 올라오는 것 같아요. 그็คงจะเป็นคําพูดเดิมๆที่พูดเมื <목소리도> ทราบอยู่นะครับว่า,าทุกคน,นคอให้กําลังใจเซจองแบบว่าถึงแม้จะอยู่ระยะห่างไกลมากๆแต่ว่าก็อยากจะแบบเจอกันตูนเป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะพูดต่อหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงค่ะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมีเรื่องราวเยอะเลยที่จะถามคุณเซจองนะครับเพราะว่ามีแฟนๆติดตามละครมาเยอะมากแล้วก็อยากรู้จักตัวตนอยากรู้จักตัวจริงวันนี้มากๆนะครับเริ่มต้นก่อนเลยมาเมืองไทยปั๊บ

근데저번제가놀러왔을때는오자마자แต่<อ>ครั้งก่อนที่มาเมืองไทยเนี่ย<อ>ก็พยายามตามหาร้านที่ทําปูผัดผงกะหรี่อร่อยอ제진짜최애음식이에요เป็นอาหารที่ส่วนตัวชอบมากที่สุดเลยค่ะ<อ>ปูผัดผงกะหรี่ได้กินอย่างเดียวไหมครับหรือว่าได้กินอย่างอื่นด้วย ฟูปาง curry 랑다른거는이제당연히ส้มตำและพาทายและอย่างพวกนี้เนี่ยทุกคนก็ทานทั้งส้มตำอะไรต่างๆแต่ว่า <S <s <droplets> <S สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรสามารถเอาชนะปูผัดผงกรีได้แต่ว่าที่บอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าแฟนมิเต็งได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะครับได้ข่าวว่าไปหลายที่เลยโดยเฉพาะไปที่ภูเก็ตมาด้วยไปเที่ยวภูเก็ตมาไปเล่นทะเลมาเล่นกระดานโต้คลืนเป็นยังไงบ้างครับ

เซิฟได้ใน4ครั todavía, ้งเท่านั้นค่ะจุดฉันยีนของฉันมันดีอยู่แล้วอะครับแล้วที่สําคัญคือมีหลายคนถามเป็นห่วงคือคนไทยเห็นแล้วเป็นห่วงว่าเอ๊ะกลัวไหมครับกลัวไหมกับการเล่นกระดานโต้ขึ้นกลัวไหมกับอะไรที่เป็นแอดเวนเจอร์บนทะเลแบบนั้น전혀ไม่กลัวเลยค 네. 그리고 이제 그 연기자 선배님들 중에 서핑을 좋아하시는 선배님들이 진짜 많으세요. 그리고 내다피님이는들이많으요그다 피이들이 이서 피이를 좋아하는 선배이많다이 표현을 해주시거든요그들님들좋아는요님이아 파도가 다가올 때까지 가만히 보고 기다릴 줄 아는 게 이제 배우로서의 감정을 다루는 법이다라고 말씀하셨는데 이번에 서핑 배우면서 무슨 말인지 알것 같다. 이게 느꼈던 것 같아요. 어, 서핑 가와การที่เรานั่งรอนิ่งๆตรงกว่าพา ก็เลยรู้สึกได้ว่าอ๋อที่พี่ๆเขาพูดเนี่ยมันจริงๆด้วยก็เลยชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกหลายๆอย่างนอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะหลายๆอย่างในการโตขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปแค่ภูเก็ตอย่างเดียวช่วงนี้เป็นช่วงที่พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปเที่ยวที่โอ้ได้ข่าวว่ามีไปเที่ยวที่อเมริกาด้วยใช่ไหมฮะเว 갔을 때는 이제 개인적으로 행사 U C UCLA, U C U C L A였나요? 그 대학교 이제 행사를 제가 해야 돼가지고 네, 네, 네. 찾아 갔는데 이때 그래도 나름 드라마 끝나고 처음 떠나는 해외 여행이어서 매니저님하고 같이 디즈니랜드 도 가고 또할수 있는 산타모니카 피치도 가고 최대한 여행을 즐기려고 노력했던 것 같아요. 아. คือจริงๆแล้วการไปครั้งท,ที่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นการไปเพราะงานนะคะเป็นงานของมหาวิทยาลัย UCLA แต่ว่าเป็นการไปต่างประเทศในหลังจากที่ถ่ายทําละครเสร็จใหม่ๆก็เลยไปกับพี่ๆเบเนเจอร์แล้วก็ไปทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปที่ซานตาโมนิกาด้วยเพพยายามที่จะสนุกกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้มากที่สุดคะ่ะถือว่าไปไปเที่ยวมากๆแบบนี้ไปพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตหรือว่าจะเป็นที่ยุโรปอเมริกาก็ตามนะครับ I feel like I'm losing my heart. I'm not g o i 요 g to get a little bit of a little bit of a little bit of a little b 고 t of a little b 이 t of a little b i 이 of a little bit of a l i t 고 이번휴가는잘보냈다이런만족감ม없는것같애คือแนว่าเป็นการชาร์จแน่นอนค่ะแต่ว่าเวลาไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็จะพยายามต้องคิดว่าต้องมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาของตัวเองอาจจะเป็นเวลาในการเขียนเขียนบางเขียนบางอย่างหรือว่าเวลาที่คิดบางอย่างอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเราจะมีการตั้งเป้าหมายไว้บางอย่างไว้ก่อนที่จะเที่ยวเสมอยกตัวอย่างเช่นมามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยก็แบบว่าจะต้องกิปู๊พาภุมกระิ่ที่อร่อยที่สุดที่ได้อะไรเงี้ยแล้วพ่ากว่าเราสามารถที่จะใช้เวลา ได้มีเวลาส่วนตัวแล้วก็รวมถึงทําเป้าหมายที่เราตั้งไว้สําเร็จเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะกลับมาคิดว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้ประสบความสําเร็จนะอะไรประมาณนี้ค่ะน่ารักมากเลยเมื่อกี้ประโยคยาวมากแต่ว่าฟังแล้วแบบโอ้เข้าใจคือฟังทีนี้รุปเดียวเลยนะครับผมน่ารักไหมครับเนะจะพูดสั้นพูดยาวน่ารักหมดอยู่แล้วรับใช่ไม่ใช่เด มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับเรื่องผลงานล่าสุดดีกว่าได้ข่าวว่าเาพิ่งจบไปด้วยนะครับกับเรื่องของ Today เว็บตูนนะครับเรื่องนี้ใครดูแล้วยกมือหน่อยเม่ชอบไม่ชอบสนุกไหมทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยเซียวว่าเป็นผลงานแบบไหนสําหรับคุณเซจองครับ

그래서서서보보시는는분분들들들도꼭꼭면면같이이이이이위위로로로를를받았으으좋겠다생각었데렇게태국팬많봐주셔진심감사드리고전달기바랍ก็คิดว่าถ้าหากว่าแฟนได้ชมกันเนี่ยก็คงจะได้การกําลังใจการปลอบใจเหมือนเซจองแต่ว่าเห็นว่าแฟนๆไทยได้ชมกันเยอะขนาดนี้ก็คิดว่าอยากใจทุกคนได้รับกําลังใจได้รับการปลอบใจเหมือนที่เซจองได้รับทุกคนนะคะเเพราะทุกคนชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับอยากจะบอกคุณเซจองว่าประทับใจในเรื่องนี้จริงๆครับ คเด๊ yeah. แล้วก็ได้ข่าวว่าสำหรับแฟนมี e ติ้งในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นโลกของคุณเซจองเองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณเซจองตั้งใจมากๆเลยนะครับตั้งแต่เพลงแรกเลย oh. เพลงเมื่อกี้เปิดตัวมาเพราะมากคือผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนผมคือได้ฟังร้องสดๆร้องจริงๆตรงนี้ทุกคนรู้สึกประทับใจมากทําไมถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดแฟนมีติ้งในวันนี้ครับโอ oh. 가장 기본적인 이유는 저한테 지금 레벨 체크를 해보기 가장 좋은 곡이라서 고른 네. 것도 있고요. 그 진정, 진정, 락, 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 그리고 지금은 저를 있게 해준 곡이기도 하고. 그리고. 음. 음. 이렇게 해외 팬미팅 오는 이길 자체가 저한테는 굉장히 꽃길처럼 아름답고 행복했거든요. 아 네. 그러니까 간히 대마 팬미팅에 다른 ประเทศ간เดิ로이ด마이 그래서 정말 여러 가지 의미를 담아서 꽃길 통틀어서 제일 첫 번째 노래로 불러 드리고 싶었던 니이